สวัสดีครับ ศูนย์ดีบูนดูแลกระดูกและไขข้อนะครับ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่ช่วยดูแลกระดูกดูแลสุขภาพของตัวท่านมาแนะนำกันนะครับ ก็คือตัวดีบูนนะครับ ดูแลบำรุงกระดูกไขข้อนะครับ จะเป็นข้อเข่าเสื่อม กระดูกพรุน หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท หรืออาการต่างๆที่เกี่ยวกับกระดูกนะครับ ก็สามารถดูแลได้ด้วยดีบูนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีสารสกัดเข้มข้นที่จะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้โดยตรงเลยนะครับ โดยหลักๆก็คือจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกนะครับ ซึ่งมีคอลลาเจนสูงมากที่จะช่วยดูแลในเรื่องของไขข้อและกระดูกของตัวท่านด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมรีวิวนะครับจากท่านที่ทานจริงกัน และก็ดูสรรพคุณต่างๆของดีบูนกันนะครับ ชมวิดีโอให้จบนะครับ แล้วคุณจะพบคำตอบอย่างแน่นอนครับ
ก่อนที่ยายจะมากินดีบูนอ่ะยายเป็นยังไงเอ่ย
โอ้ปวดแข้งปวดขาปวดตึงไปหมด ตอนเช้าเนี่ยลุกไม่อยากจะลุกไหวเลย ถ้านอนกับพื้นเนี่ยหมดสิทธิ์ลุกเลย ถ้าไม่มีคนมาดึงขึ้น
อืม
ก็ทรมานมานานแหละ จนมาได้ ไอเนี้ยดีมูนอะไรเนี่ย ลูกสาวแนะนำให้กินก็ลองดู
ค่ะ
พอกินเข้าไปแล้ว ลืมตัวไปเลยเดินไปไหนมาไหนเข้าห้องน้ำห้องน้ำลืมไปเลยว่ามันปวดจนมานึกได้ ว่าเออสงสัยเป็นเป็นยาตัวนี้ที่ลูกให้กิน เพราะว่าที่กินมาตั้งเยอะแยะแล้วมันก็ปกติมันทรงตัวมีแต่ทรงกับซุด พอมันรู้สึกมากินอันนี้มันรู้สึกได้เลยอะว่า เออมันดีขึ้นจริงๆ ไม่ได้โม้นะ พูดจริง ๆ เนี่ย
ค่ะไหนยายลองเดินให้ดูหน่อย
อู้สบายมาก
โอ้ยดีเลยค่ะดีเลย
ไหนคล่องตัวเลยเนี่ย เออถ้าใครไม่เคยกินก็ลองดูนะ
<laughs>
แล้วจะรู้ว่าสรรพคุณมันดีจริงๆ
เนาะ
คุณครูแหม่ม ทานดีบูนนะคะ ไม่ทราบ มีปัญหาอะไรคะ ถึงได้ตัดสินใจทานตัวนี้
ค่ะก็ต้องบอกว่า เท้าความนิดหนึ่งนะคะว่าครูแหม่มนี่เป็นครูค่ะแล้วก็เวครูแหม่มจะเป็นคนตัวเตี้ยนะคะในการสอนนะคะในการสอนนี่ก็จะใส่ส้นสูงเป็น เป็นเป็นประจำเพราะว่าตัวเองเตี้ยเพื่อที่จะเขียนกระดานให้ถึงนะคะแล้วก็มันก็มีผลทำผลทำให้ปวดปวดเข่าเนี่ยเยอะด้วยประกอบกับตัวเองที่เป็นคนที่มีอายุเยอะแล้วก็มีโรคประจำตัวเนาะตรงนี้ก็จะทำให้ปวดเข่าเวลานั่งยองๆนั่งไม่ได้เลยค่ะเอ่อนั่งยองเนี่ยนั่งไม่ได้แล้วมันจะ
อืม
แก๊กเสียงเข่าตรงนี้แก๊กปวดจนทีนี้พอพอนานวันเข้ามันปวดปวดจน คืออยากร้องไห้นะอยากร้องไห้มันปวดจนก็มีวันหนึ่งอะเนาะเราก็เห็น
อืม
เห็นในฟีดข่าวเขาบอกว่าอ่ามีตัวที่ช่วยเนาะก็เลยได้สั่งซื้อมานี่แหละคือตัวไอ้นี่แหละตัวตัวดีบูน
อืม ตัวดีบูนนะคะ
ตัวดีบูนมาพอทานไปถึงห้าซองรู้สึกว่ามันเบา แล้วก็ไอ้ตัวที่เราเคยนั่งยองๆก็แก๊กก็แก๊กน่ะ มันจะหายไป
อืม
ตัวนี้นะคะ ก็เลยบอกโอ้ยสุดยอดมากเลย มันก็หายปวดพอทานไปถึงกล่องที่สองนะคะ
ค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อ
ไม่มีแล้วในเรื่องนี้ก็เลยอยากมาบอกว่าเออใครที่มีอาการเหมือนครูแหม่มอะนะ
ค่ะ
ไอ้ตรงหัวเข่านะคะ คนเราตัวเตี้ยเนาะครูแหม่มเป็นคนที่ตัวเตี้ยน้ำหนักอ่าน้ำหนักเยอะ
หลังจากที่ทานดีบูนไปแล้วคุณครูก็มีอาการที่ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วก็คือรู้สึกขอบคุณนะคะว่าเออจากที่เราปวดปวดน่ะ
อ้าว ค่ะ
ปวดจะร้องไห้คือปวดไม่รู้จะบอกว่ามันปวดยังไงปวดจนร้องไห้อ่ะ
อืมปวดอยู่ข้างในลึก
เออมันปวด มันปวด มันปวด มันไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ๆค่ะ
เออพอพอมันถึงซองที่ห้าแล้วมันมันไม่ปวด
มันเบาขึ้น
มันเบาขึ้นแล้วเราก็เลยสั่งมาทานต่อเลยค่ะ
โอเค ค่ะปัจ
ครับเมื่อก่อนเป็นหัวเข่าหลุดแล้วก็ กระดูกสันหลังเคลื่อนจากอุบัติเหตุ ก็เป็นอย่างนี้รักษามาสองปีก็ไม่ดีขึ้นครับนั่งนี่เกิดอาการชาซีกซ้ายจะซีกหนึ่งซีกขวาจะซีกหนึ่งเลย กินทั้งกินทั้งฝังเข็มทั้งจัดกระดูกก็ไม่หายครับ ก็มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ว่าดีบูเนี่ยนะครับก็กินอยู่ประมาณ เดือนแรกก็รู้สึกว่าเบาขึ้นเดินได้ครับนั่งนานๆได้แล้วก็ วิ่งออกกำลังเล็กๆน้อยๆได้ตอนนี้ก็ กินมาประมาณหกเดือน เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับร่างกายก็สามารถใช้ชีวิตปกติทำงานได้ปกติ เดินขึ้นบันไดได้แล้วก็เมื่อก่อนต้องนอนอยู่ชั้นล่างอย่างอย่างเดียวครับ เดินไปเข้าห้องน้ำก็ต้อง ไต่ราวไปก็เรียกไต่ราวเนาะทำราวเดินเกาะเข้าไป ทรมานมากครับ เคยกินสารสเตียรอยด์มาสองปียาที่กินตามโรงพยาบาลนะครับ มันก็เกิดอาการปวดที่สันหลัง เกี่ยวกับโรคไตเช็คว่าไตเริ่มมีปัญหาด้วยก็เลย หยุดกินยาโรงพยาบาลแล้วมาหันมากินตัวดีบูนอย่างเดียวครับ ขอแนะนำคนที่เป็นอาการปวดหลังหรือว่ากระดูกสันหลังเคลื่อน ข้อข้อเข่าเสื่อมลองเปิดใจมาทานดีบูนครับดีแน่นอนครับ
เป็นยังไงบ้างครับได้ชมประสบการณ์จากผู้ทานจริงไปแล้วนะครับเริ่มมั่นใจในดีบูนมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านที่มีอาการเหล่านี้นะครับสบายใจได้เลยนะครับเพียงแค่ท่านเปิดใจนะครับมาใช้ดีบูนกันนะครับ สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับศูนย์ดีบูนยินดีให้บริการทุกๆท่านครับ
ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา